สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ไผ่บอกได้เลยนะคะว่าเราจะไปดูร้านแว็กขนที่ไม่ใช่ร้านแว็กขน เอ๊ะ ยังไง บอกได้เลยค่ะว่า ร้านนี้เป็นร้านแว็กกำจัดขนรูปแบบใหม่ สองพันยี่สิบ ที่คุณไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องแก้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่พาทุกท่านไปเยี่ยมชมร้านแว็กกำจัดขนเงินแสนเงินล้านกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วอยู่ที่ Golden Wax สาขาพัทยากลางนะคะ วันนี้แก้วอยู่กับพี่แจงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แจงแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะแจงนะคะ เป็นผู้จัดการอยู่ที่สาขา Golden Wax พัทยากลางค่ะ ก็คือมีหน้าที่ดูแลสาขานี้
ค่ะ
โดยทั้งหมดเลยค่ะ
ลูกค้าใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใจที่จะมาใช้บริการกับสาขา Golden Wax คะ
เอ่อลูกค้ามีความเชื่อมั่นค่ะ เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการกำจัดขนทุกมิติเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเวลามาใช้บริการกับเราเนี่ยได้ทำกับผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงเลยนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าผิวเขาเรียบเนียนขึ้น ขนเขาออกอย่างเกลี้ยงเกลา เขาจะไม่เป็นไม่มีปัญหาเรื่องความเจ็บนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการเป็นหนองอักเสบอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เป็นขนคุดด้วยนะคะ
อืม
เพราะจากประสบการณ์ที่ลูกค้าเขาเคยทำมาเนี่ยเขาเป็นขนคุดกันนะคะ แล้วมาทำที่เราแล้วมันไม่เป็นแล้วก็ให้คำแนะนำเขาก็เลยรู้สึกว่ามีความพึงพอใจนะคะ
อืม
แล้วก็มาหาเราอยู่เรื่อยๆ อีกอย่างลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าบอกต่อนะคะ บอกต่อในระยะเวลาที่ สิบสาม ปีที่เราอยู่มาเนี่ยเราก็แข็งแกร่งมากพอนะในธุรกิจนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกอย่างคือรีวิวนั่นเองค่ะ
รีวิวนี่รีวิวจากไหนคะพี่แจง
จากเพจค่ะ เวลาลูกค้ามาใช้บริการเขาจะมีการรีวิวให้เรานะคะ
อืม
คนอื่นที่มาต่อๆเขาก็จะมาดูรีวิวนี่แหละค่ะ สมัยออนไลน์แบบนี้เนาะ
ตอนนี้บริการที่ฮอตฮิตนะคะ ติดเทรนด์เลยเนี่ยของสาขาพัทยามีบริการจุดไหนบ้างคะ
ก็จะมีบิกินี่ค่ะ มีหน้าผาก แล้วก็มีคิ้วนะคะ บิกินี่เนี่ยเรามีรูปแบบให้เขาเลือก เขาก็เลยเอ่อฮิตกันนะคะ แล้วก็จะมีหน้าผากนะคะ
อืม
แล้วก็คิ้วที่เขาเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งกันนะคะ
เปิดเปิดโหงวเฮ้งเสริมดวงอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่แจง
ใช่ค่ะเสริมดวงเสริมบารมี โชคลาภวาสนาอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วถ้าอย่างคนที่ยังไม่เคยทำแต่ว่าอยากลองมาทำอย่างเงี้ยค่ะพี่แจงมีคำแนะนำไหมคะ
ก็ของเรานะคะ มีผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ เวลาเราทำเราก็จะมีการออกแบบให้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีการวาดขึ้นโครงให้ก่อนที่จะลงมือแว็ก แล้วก็จนกว่าที่มันจะเข้ากับใบหน้าจริงๆ แล้วก็จนกว่าที่ลูกค้าจะพึงพอใจเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าคิ้วจะแหว่งหรือว่าหน้าผากจะแหว่งไม่ได้ขึ้นแน่นอนค่ะ
อืมไม่ใช่แว็กออกไปเสร็จแล้วแบบนักอ่าคิ้วแหว่งเป็นจุดๆนะคะ
อ่าไม่ค่ะ ของเราของเราอย่างที่บอกว่าเราเชี่ยวชาญแล้วก็ชำ นาญในการกำจัดขนอย่างแท้จริงนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ แก้วจากบริษัทกำจัดขนนะคะ ขอการันตีเลยค่ะว่า Golden Wax สาขาพัทยากลางนะคะ เป็นร้านที่มีความเชี่ยวชาญ และก็ชำนาญทั้งเรื่องการกำจัดขนนะคะ แล้วก็เรื่องความสะอาด รวมถึงการบริการดีเด่นประจำเดือนนี้ไปเลยค่ะ ค่ะ หนูอยากให้พี่แจงฝากร้านนิดนึงนะคะ เผื่อมีใครสนใจที่จะมาใช้บริการกับทางสาขาพัทยากลางนะคะ
ก็ร้านของเรานะคะอยู่หน้าบิ๊กซีเอ็กต้าพัทยากลางเลยค่ะ ติดกับผักบุ้งลอยฟ้าเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามานะคะ ถ้าเกิดหาร้านไม่เจอนะคะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้ตรงบริเวณนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลงเพจลงอะไรไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็
ช่องทางการติดต่อนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอจริงๆ inbox เข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถาม
ได้